20 หลักเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ดึงปลายตรงนี้เลยนะคะ แล้วเชื่อมต่องาน ที่โซ่ที่3 นับจากข้างล่างขึ้นมา ค่ะ รวบกับ ปลายไหมเลยนะคะ แบบนี้ แถวที่1 เสร็จแล้วพอแถวที่2ค่ะ ขึ้นโซ่2 พันหัวเข็มค่ะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดเลยนะคะ โซ่1ค่ะ ช่องต่อไป เหมือนกันเลยค่ะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ปลด ค่ะ โซ่1ก็ทั้งหมด 20 ครั้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าขั้นด้วยโซ่1นะคะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดเลย ค่ะ 20 หลักนะคะ โซ่1ก่อน ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม ดึงไหมขึ้นมา ปลด1ครั้งค่ะ รอบวงค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 20 หลัก